วันนี้จะพาทุกท่านมาชม New BMW X5 ตัวใหม่ LCI ที่จะมีการปรับดีไซน์ภายนอกภายในใหม่ รวมถึงมีการอัปเกรดขุมพลังใหม่ โดยจะมาภายใต้รหัส xDrive สามสิบ ดี และ xDrive ห้าสิบ อี แต่ละรุ่นย่อยจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ รวมถึงออปชั่นเป็นอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ โดย New BMW X5 ตัว LCI นะครับจะมี สอง รหัสเครื่องยนต์ โดยตัวเริ่มต้นนะครับจะเป็นตัว xDrive สามสิบ ดี M Sport มาพร้อมกับราคา ห้าล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนตัว xDrive ห้าสิบ อี M Sport เป็นตัว Plug-in Hybrid จะมาพร้อมกับราคา ห้าล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โดยสิ่งที่มีการปรับเปลี่ยนไปหลักๆนะครับในตัว LCI นะครับถือว่าปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือการปรับดีไซน์ภายนอกตัวรถใหม่ โดยด้านหน้าตัวรถนะครับจะมาพร้อมกับตัวกระจังหน้านะครับเป็น BMW Kidney Iconic Grille ซึ่งจะมีให้เฉพาะในตัว ห้าสิบ อี M Sport นะครับก็จะมีแสงสว่างออกมาเวลาตอนกลางคืนนะครับ ในส่วนของตัวชุดไฟหน้านะครับทั้ง สอง รุ่นย่อยนะครับจะได้ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี เป็น Adaptive แอล อี ดี นะครับซึ่ง detail ของตัวไฟหน้านะครับก็จะมีการปรับใหม่นะครับทั้งตัว Daytime Running Light นะครับที่จะออกเป็นแนวลูกศรออกมานะครับรวมถึงโคมหลักด้วยนะครับ ส่วนกันชนด้านล่างนะครับก็ดีไซน์ใหม่นะครับให้อารมณ์สปอร์ตมากยิ่งขึ้น พร้อมกับตัวชุดตกแต่งนะครับเป็นวัสดุสีดำเงา ส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับเส้นสายนะครับยังคงคล้ายเดิมอยู่นะครับโดยในตัวรหัส สามสิบ ดี นะครับจะมาพร้อมกับตัวล้อลอยนะครับเป็นแบบ M ขนาด ยี่สิบ นิ้ว เป็นลาย Star Spoke นะครับแบบสลับสี โดยล้อคู่หน้านะครับจะใช้ยางขนาด สองเจ็ดห้า สี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบ ส่วนล้อคู่หลังนะครับจะใช้ยางขนาด สามศูนย์ห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบ ส่วนในตัวรหัส ห้าสิบ อี นะครับจะได้ล้ออลอยนะครับเป็นขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว โดยลายนะครับจะเป็นลาย Y Spoke แบบสลับสี โดยไซส์ยางนะครับล้อคู่หน้าจะใช้ขนาด สองเจ็ดห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด ส่วนล้อคู่หลังนะครับจะใช้เป็นยางขนาด สามหนึ่งห้า สามสิบห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็จะมาพร้อมกับตัว Caliper Brake นะครับดีไซน์แบบ M Sport นอกจากนั้นนะครับ X5 ครั้งนี้นะครับก็ใส่ตัวประตูปิดแบบ Soft Close มาให้แล้วนะครับ ในส่วนของด้านหลังตัวรถนะครับจะมาพร้อมกับการปรับนะครับตัวชุดไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่นะครับจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับที่มีไฟหรี่สองชั้นนะครับจะดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ส่วนกันชนด้านล่างนะครับถูกดีไซน์ใหม่นะครับก็จะเป็นท่อไอเสียออกปลายคู่ โดยตัวชุดฝาท้ายนะครับก็ยังเป็นฝาท้ายไฟฟ้าใส่เข้ามาให้นะครับ นอกจากนั้นนะครับบริเวณด้านบนหลังคานะครับก็ยังมาพร้อมกับตัวหลังคากระจก Panoramic Sunroof นะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ส่วนของภายในนะครับ ภายในจุดแรกเลยนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนหลักๆเลยนะครับ ก็คือตัวชุดหน้าจอนะครับ ที่จะมาพร้อมกับตัวหน้าจอ บี เอ็ม ดับเบิลยู Curved Display นะครับ จะเป็นชุดหน้าจอมาตรวัดนะครับ Full Digital เชื่อมต่อกับตัวหน้าจอ Infotainment ตรงกลางนะครับ เป็นแบบดิจิตอลทั้งหมด โดยหน้าจอตรงกลางนะครับก็รองรับการเชื่อมต่อตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ส่วนตัวระบบเครื่องเสียงนะครับในรุ่น สามสิบ ดี นะครับจะได้ของ Harman Kardon นะครับ แต่ตัว ห้าสิบ อี นะครับจะได้ของ Bowers and Wilkins นะครับ ส่วนของการตกแต่งภายในนะครับ ตัววัสดุเบาะนะครับจะได้เป็นวัสดุหนังแท้ โดยจะมาพร้อมกับตัวการตกแต่งนะครับตัววัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ ส่วนตัว ห้าสิบ อี นะครับจะมีการตกแต่งผลึกแก้วเพิ่มเติมขึ้นมาให้ นอกจากนั้นนะครับยังมีการใส่ตัวไฟ Ambient Light นะครับรอบคันมาให้ด้วย โดยตัวเบาะนั่งนะครับ ตัวเบาะนั่งตอนหน้านะครับสามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้ พร้อมกับระบบอุ่นเบาะนะครับ โดยในตัว ห้าสิบ อี นะครับจะมาพร้อมกับเบาะนั่งนะครับที่อุ่นร้อนทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังพร้อมกับที่พนักวางแขนนะครับแล้วก็พวงมาลัยด้วยนะครับ แต่ในรุ่น สามสิบ ดี นะครับจะมีเฉพาะเบาะคู่หน้าเท่านั้น ส่วนของระบบปรับอากาศคันนี้นะครับแยกมาให้ถึง สี่ โซนนะครับก็คือด้านหน้า สอง โซน ด้านหลัง สอง โซนนะครับก็คือแยกอิสระนะครับตามแต่ละที่นั่งเลย นอกจากนั้นนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับจะมีการติดตั้งม่านบังแดดสำหรับประตูคู่หลังมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาดูกันเรื่องถัดมานะครับเรื่องของขุมพลังนะครับ เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่มีการอัปเกรดขึ้นมานะครับมีการอัปเกรดแรงม้า รวมถึงแรงบิดเพิ่มเติมด้วยนะครับ โดยมาเริ่มต้นจากตัวเครื่องยนต์สันดาปเพียวๆก่อนนะครับ ในรหัส xDrive สามสิบ ดี โดยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล หก สูบแถวเรียงขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร พ่วงด้วยระบบอัดอากาศนะครับ Twin Power Turbo กำลังแรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร พ่วงด้วยระบบ Mild Hybrid จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Sport Steptronic แปด จังหวะ พร้อมกับเป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ xDrive โดยอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำได้ภายใน หกจุดหนึ่ง วินาที ความเร็วสูงสุดนะครับ Top Speed อยู่ที่ สองร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนอีกรุ่นย่อยหนึ่งนะครับจะเป็นตัว Plug-in Hybrid นะครับใช้รหัส xDrive ห้าสิบ อี จะมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบแถวเรียงขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร พ่วงกับตัวระบบอากาศนะครับ Twin Power Turbo โดยจะทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ Synchronous Electric Motor และเมื่อรวมนะครับกำลังเครื่องยนต์กับกำลังมอเตอร์ไฟฟ้านะครับจะให้กำลังสูงสุดนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดถึง เจ็ดร้อย นิวตันเมตร โดยแบตเตอรี่ที่ใช้ในตัว Plug-in Hybrid นะครับจะมีขนาดความจุอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า กิโลวัตต์ โดยระยะทางวิ่งสูงสุดนะครับในโหมด อี วี นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ส่วนความเร็วสูงสุดนะครับในโหมด อี วี นะครับทำได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่มีการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์และก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับจะทำได้ภายใน สี่จุดแปด วินาที ส่วนของตัวระบบช่วงล่างนะครับในตัว สามสิบ ดี นะครับจะได้ระบบ Adaptive M ด้านหน้านะครับเป็นอิสระ Double Wishbone พร้อมกับเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นแบบ Multi Link พร้อมกับเหล็กกันโคลง ส่วนตัว ห้าสิบ อี นะครับตัว Plug-in Hybrid จะได้ช่วงล่างเป็นแบบถุงลมนะครับ Adaptive Two Axle ด้านหน้านะครับเป็นอิสระ Double Wishbone ด้านหลังเป็นอิสระ Multi Link นะครับ ส่วนในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ ระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะครับมีมาให้ครบอยู่แล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของระบบความปลอดภัย Driving Assist ต่างๆนะครับก็มีการใส่ระบบเตือนนะครับเมื่อรถออกนอกช่องจราจร มีระบบเตือนนะครับเมื่อมีรถอยู่ในมุมอับสายตา มีระบบเตือนนะครับเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลังนะครับหรือว่า Crossing Traffic Warning มีระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับที่ความเร็วต่ำรวมถึงระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับขณะถอยจอด แล้วก็มีระบบเตือนป้ายจราจรมาให้นะครับ สำหรับสีตัวถังภายนอกนะครับทั้งสองรุ่นย่อยนะครับมีทั้งหมดสี่สีเหมือนกันนะครับ โดยถ้าเลือกภายนอกนะครับเป็นสีเทาจะได้ภายในเป็นสีดำนะครับ แต่ถ้าเลือกภายนอกเป็นสีขาว สีดำ แล้วก็สีเขียวนะครับ จะได้ภายในเป็นสีน้ำตาลทั้งหมดนะครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของตัว New BMW X ไฟว์ LCI ตัวใหม่นะครับ ที่มีการปรับดีไซน์ภายนอกภายในใหม่นะครับให้ดูมีความหล่อ ดูมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมกับขุมพลังสองทางเลือกนะครับ ทั้งขุมพลังสันดาปเครื่องยนต์ดีเซลล้วน กับตัวเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid นะครับ มาพร้อมกับราคาในรุ่น สามสิบ ดี อยู่ที่ ห้าล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และตัว ห้าสิบ อี ราคาอยู่ที่ ห้าล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับตัว X ไฟว์ LCI ตัวใหม่นะครับ คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลย และถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ